สวัสดีครับ ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดหรือแบบไม่สัมผัสตัวนะครับ ก็จะเป็นรุ่นนี้ครับสำหรับวันนี้ นี่ฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ ในกล่องมีอะไรให้มาบ้าง สเปคตัวเครื่องเป็นยังไง วิธีการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ ก็แกะกล่องมาดูเลยครับ พอแกะกล่องออกมาครับนี่ฮะ เราก็จะเจอตัวเครื่องพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 3A จำนวน 2 ก้อนครับ แล้วก็คู่มือการใช้งาน ครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมบอกแล้วกันว่า ตัวเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดตัวนี้ครับ จะแบ่งการวัดออกเป็น 2 ชนิด คือ 1 เป็นวัดอุณหภูมิร่างกายครับ ซึ่งจะมี range ในการตรวจวัดก็คือ 34 ถึง 43 องศาเซลเซียส แล้วก็จะมีหน้าจอแบ่งเป็น 3 สี สีที่ 1 ก็จะเป็นสีเขียวครับ ถ้าอุณหภูมิอยู่ใน range ระหว่าง 35.5 ถึง 37.3 องศาเซลเซียส สีที่ 2 คือสีส้มหรือสีเหลืองนะครับ ก็จะอยู่ที่ 37.4 ถึง 38 องศาเซลเซียสครับ และอีกสีหนึงก็คือสีแดง สีแดงจะอยู่ที่ 38.1 ถึง 43 องศาเซลเซียส ครับผม แล้วก็ตัวเครื่องเองสามารถบันทึก ในการตรวจวัดนะครับ ได้ทั้งหมด 50 record แล้วก็ระยะห่างในการตรวจวัดนะครับ อย่างเงี้ย ระยะห่างตัวนี้ครับ ระหว่างตัวเครื่องกับหน้าผากก็อยู่ที่ประมาณ 1-5 เซนติเมตร ในการตรวจวัดใช้เวลาใน 2 วินาทีในการประมวลผลครับ ครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบและเปิดใช้งานกันดูดีกว่าผมลืม ส่วนที่ 2 ครับ จะเป็นการวัดแบบอุณหภูมิพื้นผิว อุณหภูมิพื้นผิวเนี่ยเขาก็จะวัดที่วัด range ระยะ range ในการวัดเขาคือ0ถึง100 องศาเซลเซียส อุณหภูมิพื้นผิวคืออะไร เช่นน้ำที่มีน้ำเป็นพวกน้ำร้อน หรือว่าเหล็กที่มีความร้อนสูงๆนะครับ พื้นผิวพวกนั้นน่ะซึ่งมันเกินจาก 43 องศาเซลเซียส การที่เราตั้งค่าเป็นแบบ body มันจะไม่สามารถตรวจวัดได้ มันจะขึ้นคำว่า high ดังนั้นเราควรจะต้องวัดมาเป็นแบบ surface หรือเป็นอุณหภูมิพื้นผิว ตัวเครื่องถึงจะทำการประมวลผลได้ครับ แต่ไม่เกิน 100 องศาครับผม ต่อมาเราวิธีการที่จะใช้เครื่องครับ ช่องใส่แบตเตอรี่อยู่ด้านล่าง ทำการสไลด์ออกมาครับ ตรงฝาจะมีบอกขั้วอยู่ว่าช่องแรกขั้วอะไร ช่องที่2ขั้วอะไรนะครับ ช่องแรกเป็นขั้วบวกนะครับ ที่ติดกับฝา ช่องต่อมาจะเป็นขั้วลบครับ ปุ่มจะมีทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับ 3 ปุ่ม ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มโหมด ครับ เอาไว้ปรับสำหรับว่าจะวัดเป็น body หรือ surface ครับผม ส่วนปุ่มที่ 2 จะเป็น memo ก็คือเป็น หน่วยความจำครับที่ record ไว้อยู่50 record ก็จะบอก record ล่าสุดคือได้ที่เท่าไหร่แล้วก็เป็น record ที่2 3 4 5 ไล่ไปเรื่อยๆส่วนตัวที่3จะเป็นในเรื่องของ set ตัวนี้ก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของการตั้งค่าเสียงครับว่าเวลาเราสแกนพอสแกนเสร็จปุ๊บจะให้มีเสียงหรือเปล่าติ๊ด เพื่อให้ทราบว่าสแกนเสร็จเรียบร้อยสามารถอ่านค่าได้หรือแบบไม่ให้มีเสียงครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับเวลาจะใช้งานสามารถที่กดเปิดเครื่องตัวนี้ได้เลย สมมุตินะครับตอนนี้ทำการวัดสังเกตนะครับผมทำการกดวัดนะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 36.1 สังเกตก็คือจะเป็นสีเขียวนะครับเพราะยังอยู่ในเลนส์ต่อมาครับเดี๋ยวผมจะเอาน้ำร้อนมานะครับในแก้วนี้เป็นน้ำร้อนผมจะเอามือทำการอังไว้กับตัวแก้ว ให้เกิดความร้อนสะสมที่ตัวที่ฝ่ามือนะครับหลังจากนั้นเอาตัวเครื่องยิงดูครับว่าอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคลองวัดนะครับ โอ้อันนี้ 39.1 เลยครับก็คือ เป็นสีแดง เนี่ยนะฮะเผื่อจะได้เป็นสักสีส้มหรือสีเหลืองจะต้องอยู่ในเลนส์ 42.3 ครับยังร้อนเกิน 38.2 ยังเกินอยู่ครับ โอเค 37.5 ครับก็เป็นสีออกเหลืองๆส้มๆนะครับ เรียบร้อยครับก็จะเห็นทั้งหมด3สีสำหรับการแจ้งเตือนนะครับส่วนการปิดเครื่องครับก็ตัวเครื่องอ่ะหลังจากที่เราไม่ได้กดวัดไม่ได้ใช้เลยประมาณ18วินาทีตัวเครื่องจะทำการดับไปเองอัตโนมัติครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับดับไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องวัดอุณหภูมิ ก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับตัวนี้สามารถวัดได้จริงปรับแบบวัดอุณหภูมิร่างกายหรือเป็นพื้นผิวสัมผัสที่มีความร้อนครับผม โอเคงั้นวันนี้จบสำหรับการแกะสินค้ามารีวิวดูนะฮะขอบคุณนะครับสวัสดีครับ